ครับสวัสดีครับ จาก Boytoyrc มันคอมนะครับ วันนี้ test อ่า DJI Mini SE นะครับ ชุดนี้นะครับ combo นะครับ Mini SE อ่ะส่งให้อ่าลำนี้อ่านัดรับกับพี่ลุงนะครับอ่าลูกค้าพี่ลุงนะครับอ่านัดนัดนัดรับกับพี่ลุงหำพร้อมนะครับลำนี้ก็สภาพก็จะมีแค่นิดหน่อยนะครับ ของร่องรอยของการ landing ที่น้องบอยรีวิวครับกับตรงฝาเนี่ยครับอ่าที่รีวิวให้ดูนะครับนะครับ เป็นร่องรอยการใช้งานนะครับอ่ะโอเคนะครับ
Take off. Attitude mode.
อ่า <coughs> ดูง่ายๆนะครับ
Fly with caution.
พวก Mini SE กับ Mini ทู ก็จะต่างกันที่ เรื่องกล้องนะครับ เรื่องกล้องหมายถึงว่าถ้า ทู แต่ถ้าตัว วัน Mini SE กับ Mini หนึ่งเนี่ยจะต่างกันตรงที่ใบพัดนะครับแต่อุปกรณ์อะไรก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ อันนี้น้องมารอ home point อยู่นะครับ อ่า
Home point updated.
อ่าโอเค home point อัปเดตแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวส่งให้นะครับ อ่าโอเคนะครับ <coughs> ถือว่าโอเคครับ ตอนนี้ความไกลมันอยู่ที่ประมาณอ่ายี่สิบสามความสูงอยู่ที่สิบเก้าเมตรนะครับ นี่ผม stop record ไฟล์ได้นะครับ โอเค อ่า แล้วก็เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้มุมนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนมุมบ้าง เพราะว่าถ้าไปมุมข้างหน้าบ้าน ถ้าเป็นพวกมินิหนึ่งหรือ Mini SE ครับ น้องบอยจะเป็นไปทางบินไปทางเนี่ยมุมหลังหลังหมู่บ้านแทน เพราะว่าสัญญาณมันจะรบกวนนะครับ ถ้าไปหน้าหน้าหน้าหมู่บ้านจะอาจจะมีนะพวก พวกสายไฟแรงสูงครับ มันกวนก็เลยนะครับ ไปทางหลังหมู่บ้านแทนโอเคครับ อ่า record ไฟล์นะครับ อ่าครับปึ๊บ อ่าภาพนิ่งอ่ะภาพนึงนะครับ อ่าเอาเอาเอา อ๋อมีนกละ โอเคครับ อ่า Return to Home นะครับ
Return to home.
<coughs> อ่า มาตรงจุดพอดีเป๊ะ
Landing.
โอเคครับเรียบร้อยครับอ่าจุดพอดีเป๊ะ
Landing.
อ่าเรียบร้อยแล้วครับผมครับผมครับขอบคุณครับ